สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะครับผม M-SLAZ นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี อันนี้ สวยๆเลย ล้อทองนะครับ สีน้ำเงินขาว แต่งหล่อๆ พร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ มีท่อแต่งนะครับผม ยางดอกหนาๆเลย ไฟเลี้ยวหลังพร้อมท้ายสั้นนะครับ ไฟท้ายแต่งด้วย น็อตทองนะครับ บางจุด เครื่องยนต์ดีนะครับ พร้อมใช้งาน ชุดสีสวยนะครับ โดยรวม ไม่มีรอยถลอกมานะฮะ มีแต่รอยขีดข่วนทั่วไปนะครับ ตามการใช้งาน กระจกปลายแฮนด์นะครับ มือเบรก มือคลัตช์แต่ง แฮนด์แต่งนะครับผม อันนี้ไมล์วิ่งมา สี่หมื่นเก้าร้อย โลนะฮะ เจ้าของเก่าดูแลดีอยู่นะครับ รถต้องกำคลัตช์สตาร์ทหน่อยนะฮะ ท่อจะไม่ค่อยลั่นมากเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าใส่จุกลดเสียงไว้อยู่ ทรงสวยมาก คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลยนะฮะ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ